สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ReLax Chanel วันนี้เราจะมา ย้อนยุคกาแฟนะครับ ย้อนยุคกาแฟโบราณสไตล์อิตาลี เป็นคนชอบทานกาแฟเป็นพื้นเดิมอยู่นะครับ วันนี้เลยค้นหา สูตรที่มันเป็น original จริงๆ ของ ชาวพื้นเมืองของกาแฟนะครับ อยากลองแบบนั้นเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการกาแฟมาก็เติบโตมาจาก กาแฟซอง 3 in 1 นะครับ ฝึกกิน ตั้งแต่ตอนยังเด็กๆก็ไม่เด็กมากครับเริ่มหัดกินตอน จำความได้ก็น่าจะประมาณอายุ10 16 17อะไรเงี้ยครับเป็น กาแฟครั้งแรกก็เป็นกาแฟงาน เป็นงานบุญ เป็นงานบุญงานแต่งงานศพอะไรอย่างนั้นนะครับตามบ้านนอกนะครับมันจะมี พ่อแม่พี่น้องเขาจะ ทำกาแฟไว้ให้สำหรับคนที่มาช่วยงานอยู่ดึกๆเนี่ยผมเป็นเด็กผมก็ไป เล่นบ้านที่บ้านงานนะครับก็ไปลองเท่าที่จำความได้นะครับไปลองกินดูก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนั่นคือครั้งแรก มากินกาแฟจริงจังก็ตอน โตขึ้นมาแล้วนะครับมาทำงาน ไปทำงานต่างจังหวัดไปกับช่างกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาพากินนะ <laughs> ไอเราก็ไม่เหนื่อยหรอกเราวัยรุ่นอยู่เราเด็ก เราก็ไม่เหนื่อยหรอกแต่เห็นช่างเห็นพวกพี่ๆเขาพากินนะ ก็ลองกินดูกินมาเรื่อยๆกินมาเรื่อยๆจนรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ย เราเริ่มติด เริ่มติดเพราะว่า รู้สึก ความรู้สึกนั้นได้ยังไงเพราะว่า วันไหนที่เราไม่ได้กินนะมันจะ อาการแบบมันปวดหัวนะครับไม่อยากลุกไปทำงานไม่อยากลุกไปนั่นไปนี่อะไรเงี้ยครับ แต่พอได้กินแล้วก็จะ กระชุ่มกระชวย นะครับ ผ่านมาหลายปีเหมือนกันนะครับก็ เห็นรู้จัก ใครหลายคนรู้จักพี่หลายคนเขาก็แนะนำทำไมไม่ลองกินกาแฟ ดำดูอะไรเงี้ย ไปลองกินกาแฟดำดูมันไม่มี น้ำตาลนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีน้ำตาลไม่ทำให้อ้วนอะไรเงี้ย <laughs> จริงเป็นคนเราก็น่าจะเป็นคนอ้วนหน่อยจะเนื้อหน่อย เราก็อยากมีความคิดอยากลดเหมือนกัน ก็ลองดูก็ลองหันเบนเข็มมากินกาแฟดำ โอ้หลายปีแล้วครับเนี่ยก็ เกิน5ปีอ่ะเกินแล้วล่ะ เกิน5ปี ดีขึ้นช่วงนั้นตอนที่ได้ยินคำแนะนำจากที่หลายคนก็ ลองไปศึกษาดูนะครับว่า มันดีไหมกาแฟดำสรรพคุณมันดีมากนะครับ มันดีมากถ้าเป็นกาแฟดำเพียวนะแล้วก็กินในปริมาณที่มัน เหมาะสมนะ วันละสักแก้ว2แก้วไม่เกินเนี่ยมันเป็นตัวช่วยนะมัน ช่วยหลายๆอย่างนะอย่างหนึ่งที่มันโดนกับตัวผมจริงๆเลยนะคือมันช่วย ด้านความจำนะมันแก้อัลไซเมอร์นะผมไปดูว่ามันจริงก็ หลังว่าผมกินกาแฟมาผมว่าผมความจำผมดีขึ้นนะ กินแต่ผมไม่ได้กินเยอะนะกินวันละ2แก้วเช้าเย็นเช้าเที่ยงบางวันก็เช้ามื้อเดียวเที่ยงก็ไม่กินอะไรเงี้ยแล้วแต่วัน เพราะมันติดรสชาติที่ มันก็เหมือนเดิมมาตลอดเนี่ยนะ ก็เลย ไปเจอคลิป ที่เขาสอนทำกาแฟผมก็เลยเอ๊ะ ที่แรกก็ดูผ่านๆนะเราก็ไม่สนใจ มีเวลาวันนั้นก็นั่งดูแบบ เต็มตีมนะ โอ้เริ่มเข้าใจเรื่อง วิวัฒนาการของกาแฟนะว่ามันเป็นยังไง ก็เลยอยากมีความคิดว่าอยากจะ back to basic กลับไปหา ต้นตอของกาแฟสมัยโบราณนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็เลยไปหาข้อมูลเสร็จก็ นี่แหละครับได้ ลองซื้อมาเป็นหม้อต้มกาแฟแบบคนพื้นเมืองของอิตาลีชาวอิตาลีผมก็ไม่แน่ใจนะว่าชาติไหนเป็นต้นตำรับ แต่ ก็อาจจะยกให้เขาแหละก่อนเขาหลายประเทศอาจจะคิดค้นก่อนนะแต่ว่าอิตาลีนี่อาจจะยกขึ้นมาแบบ ทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้แล้วก็มีชื่อที่ติดตลาดทุกวันนี้นะครับอะไรเอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่อะไรเงี้ยลาเต้ไอ้พวกเนี้ยมันภาษาอิตาลีอยู่แล้วไงก็นั่น ก็ให้เครดิตอิตาลีเลยกันนะครับ ก็ได้มา สั่งมานะครับลองแกะดู เดี๋ยวมาศึกษาโครงสร้างมันหน่อย ศึกษาโครงสร้างมันหน่อย อันนี้ จริงๆก็คือ test แล้วล่ะ test ต้ม เดี๋ยวแต่ว่ามาคราวนี้มาศึกษาโครงสร้างแล้วก็มาคุยกันหน่อยๆ โครงสร้างของหม้อต้มนะครับ มันก็เป็นเหมือนกาน้ำนะครับมันเป็นเหมือนกาน้ำนะมันแยกเป็นสองส่วนนะ ส่วนล่างกับส่วนบนส่วนล่างนี่ก็เป็นหม้อ ต้มนะหม้อต้มไอ้น้ำนี่จะมีรูเหมือนรูที่ไว้แบบ ลด pressure เนาะ ให้ไอให้ความดันอะไรมันออกทางนี้ด้วยทางนี้ที่จริงทางนี้มันก็ออกได้แหละ แต่ว่าทางนี้มัน ข้างบนมันจะโดนอาจจะโดน ปิดด้วย <coughs> กากกาแฟอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แยกเป็นสองส่วนสองหม้ออย่างนี้นะครับ สองหม้อ เรามาดูโครงสร้างมัน อันนี้ส่วนเป็นหม้อนะหม้อต้มนะหม้อต้มก็จะมี แยกออกมาอีก ก็จะเป็นเดือยเป็นที่กรองกาแฟนะเราก็จะใส่ตรงนี้นะกาแฟที่เราบดแล้วเราจะใส่ตรงนี้ให้เต็มนะ เห็นไหมตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านกาแฟสดเนี่ยเวลามันทำเสร็จมันก็จะเอามาแล้วมันเกลี่ยปิดตรงนี้แหละแล้วมันก็จะเข้าเครื่องใช่ไหม แล้วก็บิด ให้น้ำมันดาวลงมาให้น้ำร้อนมันผ่าน พวกเนี้ยแล้วก็ลงแก้ว แต่นี่กลับกันยังไงเรามาดู หลักการของมันก็คือใส่น้ำเข้าไปในหม้อเนี่ย มากน้อยเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราจะใส่เนี่ยนะ ดูแลสเปคตัวนี้มันได้ประมาณนะ 4-5 แก้วถ้าเต็มนี้นะแต่ว่า เดี๋ยวผมจะต้มให้ดูสักประมาณสัก3 แก้ว 2 แก้วนะน้ำไปค่อนๆ ค่อนบนหน่อย นิดนึง หลักการของมันคือใส่เข้าไปนี่ใช่ไหมเต็มนี่แหละน้ำเข้าไป มากน้อยตามใจชอบนะครับตามระดับน้ำเลเวลแล้วก็ใส่เดือยลงไปปุ๊บอย่างนี้นะ ส่วนที่สอง มันจะเป็น เหมือนกาน้ำมาละมันจะเป็นเหมือนกาน้ำมันจะเป็นเหมือนกาน้ำอันนี้ก็เป็นรังผึ้งนะเป็นรูแบบไว้สำหรับ แรงดันน้ำอ่ะน้ำเวลามันดันมันเดือดมันจะทะลุ ทะลวงขึ้นไป โดยที่ตัวนี้ก็เป็นตะข่ายเหมือนตัวกรองชั้นหนึ่งนะครับ อาจจะมีเศษฝุ่นผงที่มันเศษเล็กๆมันรอดไปบ้างแต่ว่ากินได้นั่นคือธรรมชาติของกาแฟอยู่แล้ว มันเป็นพืชธรรมชาติอยู่แล้วเรากินได้ไม่คิดว่าเป็นตะกอนอะไร กินได้ นะมันก็จะออกตรงนี้ มันจะออกมาทาง <coughs> มันจะออกข้างล่างนะมันจะออกด้านล่างนะเวลามันเดือดแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนปากกานะครับเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเดือยเนี่ยมันจะมีเหมือนหอคอยแล้วแบบว่าแบบ เวลาน้ำมันเดือดมันร้อนมันจะฟูฟูออกมาเนี่ยแหละมันจะช่วยลดระดับแรงดันไม่ให้แบบหม้อมันระเบิดนะพูดง่ายๆคือแบบ เปิดรูไว้ให้กำหนดจุดที่มันเดือดไว้ให้อะไรเงี้ยครับไม่ให้มันเป็นแบบ ระบบปิดถ้าระบบปิดแรงดันน้ำมันมากๆเข้ามาจะทำให้ ระเบิดออกมาได้นะครับก็หลักการ ใส่เข้าไปตรงนี้ใช่ไหมที่ผมบอกคือมันย้อนแย้งกับทางไอ้นั่น กับทางเครื่องชงกาแฟสำเร็จรูปตัวนี้มัน จะฝืนธรรมชาติมันจะไม่ไหลแบบระบบ ธรรมชาติ gravity นะ แต่ถ้าเป็น แบบตามร้านอ่ะมันจะเป็นระบบ gravity คือเอาแรงโน้มถ่วงโลกเข้ามาปุ๊บให้มันไหลออกมาแต่ตัวนี้ เป็น boiler หม้อต้ม ใช้ความร้อนแรงดัน pressure ให้มันดันไอนะขึ้นไป เป็นการกลั่นการต้มใช้ความร้อนแบบน้ำเดือด แรงดัน ก็จะออกมาตรงนี้ เดี๋ยว อันนี้เป็นตัว ทำแบบเปิดจั่วให้ท่านผู้ชมได้ดูนะเดี๋ยวเราไปดู กรรมวิธีแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงให้ดูกรรมวิธี ที่ทำแล้วก็ต้มนะแล้วก็ test product ให้ด้วยว่า ต้มครั้งแรกครั้งสองมันเป็นยังไงนะครับกินครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง นะครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน มันยาวนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูสักเป็น2คลิปแล้วกันแต่อาจจะ ไม่ละเอียดมากเท่าที่ทำได้นะครับตามสะดวกนี่แหละเราก็จำกัด ในบางเรื่องอยู่นะครับ แต่เบื้องต้นก็คือเล่าให้ฟังก่อน เอาเม็ดกาแฟก็เนี่ยครับ ไม่บอกแบรนด์ สั่งมาอินเทอร์เน็ตดูรีวิวแล้วค่อนข้างจะดีเจ้านี้ สั่งมาเม็ดกาแฟคั่วนะครับแท้ อาราบิก้า 100% อาราบิก้า 100% ก็ของไทยครับกาแฟไทยนะไม่ได้สั่งมาจากนอกอะไรแหละมาจากภาคเหนือ ดอยนั่นแหละ แถวดอยสัตว์ใหญ่นั่นแหละ ตัวนี้ต้องไปบดก่อนนะ แต่วันนี้ผมเครื่องบดผมยังไม่มานะ ผมก็เลยจะ ใช้เครื่องมือสำเร็จรูป แบบ เนี่ยไหนก็มาตีมแบบโบราณแล้วนะนี่ผมก็เลยแบบ ใช้เครื่องบดสำเร็จรูปของผม เนี่ยแหละผมจะใช้ตัวนี้ เป็นตัวบดตัวนี้น่าจะเจ๋งอยู่เหมือนกันแหละ เนี่ย พวกหินอ่างศิลาเรานี่แหละ คิดว่าน่าจะเจ๋งอ่ะ น่าจะหลักการเดียวกันนะแต่ว่านี่ตำให้ละเอียดบดเลย ไม่ใช่ปัญหา นี่เครื่องบดไม่มาใช่ไหมเจอกัน แต่ถ้าว่า ใครยังไม่ซื้อนะเครื่องบดก็ไม่มีความจำเป็นนะถ้ามีครกมีอะไรพวกเนี้ยครกหินเนี่ยผมว่าคลาสสิกนะ ใช้ได้หลาย หลายประโยชน์ด้วย กับข้าวตำพริกตำอะไรเนี่ย แต่ต้องล้างให้ดีนะ อย่าใส่ใจมั่วซั่วปนกันหมดเลยรสชาติมันเสีย นะ เดี๋ยวเราตามไปดูกัน ตอน ต้มแล้วก็ ตอนชิมนะ เดี๋ยวไปดูกัน EP หน้านะครับ อันนี้ก็มาคุยกันแบบ slow life ไปก่อน <laughs> นะโอเคเพิ่งเริ่มหัดทำคลิป เดี๋ยวเจอกันครับ EP หน้า